เมาลานา ฮุซัยนีเผ่นพ้นขึ้นขี่หลังอาชา กระตุกกระตุ้นให้สุญญนาสู่สนามรบรา อย่าช้าเลยบังคับเข็น เป็นบัญชาแต่สุญญนา ยืนนิ่งเฉยไม่ยอมคลาเคลื่อน ไม่เหมือนดังเคย สุญญนาเอ่ยยายขัดคำอาการคลายไม่เต็มใจหรือกายส่วนใด เจ้าปวดช้ำหรือเจ้าสิ้นแรงท้องแห้งระกำทั้งยาและน้ำไม่ได้กินม้าสีขาวพรองพราวตัวจึงได้ก้มหัวลงสู่ดินท่านฮุซัยนีผู้จะพลีชีวิน จึงเห็นบุตรสุดทวิน สุไกนาเธอคร่ำครวญกำสวนสวงด้วยสุดรักห่วงซึ่งบิดาสองแขนสวมสอดกอดไว้ที่ขาของสุญญนา ไม่ยอมปล่อยท่านจึงลงจากหลังมาอุ้มสุไกนา ลูกสาวน้อยกอดแนบอุราช่วงชีวาสุดงอย สีหน้าแต้มรอยความโศกสันสวมกอดบุตร สุดสวัสดเหมือนใครไม่อาจแยกจากกันไออุ่นจากกายจากสายสัมพันธ์มอบเจ้าจอมขวัญ ในวันลานวลละโอ นอสวรรค์พร่ำถามเสียงสั่น ว่าพ่อจ๋าโปรดบอกเถิดหนอว่าพ่อไม่ได้ลาจากสุไกนาไปชั่วนิรันดร บอกกับลูกหน่อยได้ไหมว่าไม่ใช่การจากไป และไม่หวนย้อนถ้าพ่อจากไปชั่วนิรันดรลูกคงอาวรณ์ไม่เว้นสักคราวท่านอิหม่ามช้ำเหลือขมเก็บกลั้นอารมณ์ที่ร้านร้าวท่านจูบลูกน้อยครั้งแล้วครั้งเล่าก่อนท่านได้กล่าวกับบุตรีโอ้ลูกจ๋า หยอดยาใจ คราวนี้พ่อไปเพื่อพลีชีวี เหมือนญาติของเราที่เขาได้พลีต่อสู้ภัยรี จนชีพวายบนโลกนี้ นี่หนอเจ้าที่อยู่ชั่วคราวของคนทั้งหลาย ทุกๆ ชีวิต ต้องปลงปลิดมลาย ต้องถึงวันตาย ไม่เร็วก็นาน เด็กตัวน้อยของพ่อเอ๋ย อย่ารั้งพ่อเลย เจ้าตาหวาน ตัวพ่อต้องพรากจากลูกชั่วกาล ชีพพ่อถึงวันอันสัญญา ลูกจงยิ้มให้งามพริ้มงามพอ แล้วกล่าวอำลาพ่อเสียเถิดนา ให้พ่อเบิกบานก่อนการจากลา อีกในไม่ช้าคงพบกัน ให้สัญญากับลูกน้อย พ่อจะไปคอยที่สวนสวรรค์ ที่อันเกาซัดอันผ่องพัสลาวัณย์ ที่ซึ่งเป็นบ้านนิรันดร์ของเรา ฟังบิดาพูดจาอ้างเด็กน้อยมีหวัง ทั้งอับเฉาเธอหักอาลัย ลงให้บางเบา พูดทั้งแสนเศร้ากับบิดา ขอให้ลูกผู้ทุกข์ยิ่งได้พบพ่อจริงๆ นะพ่อจ๋า ให้การแรมร้างเหินห่างกายา หมดสิ้นเวลาในเร็ววัน พ่ออย่าลืมคำสัญญา จงคอยสู่ไกนา ที่สวนสวรรค์ จะอยู่ใกล้ชิดกันชั่วนิจนิรันดร์ ไม่พรากจากกันตลอดไป เมื่อสิ้นคำที่พูดจา เธอโอบกอดบิดา แนบดวงใจ สุดเศร้าจาบัน สะท้านหวั่นไหว น้ำตาหลั่งไหลลงพรังพรู แล้วสัญญาณการอำลาได้ยินดังมา ให้ก้องหู เป็นเสียงตะโกนจากกองทัพศัตรู ให้ออกไปสู้ อย่ารอรี ท่านฮุเซนเร้นความหม่น ท่านควบคุมตน ได้อย่างดี เมื่อใกล้เข้ามาแห่งเวลาการพลี กล่าวกับบุตรีอีกครั้งหนึ่ง โอ้ลูกสาวสุดที่รัก พ่อขอลาจาก ด้วยใจตรึง ให้เจ้างามล้น สู้ทนคะนึง พบกันเมื่อถึงวันที่รอ จะไม่ลืมคำสัญญา จะทำตามลูกยาได้ร้องขอ แต่แก้วแววตาต้องสัญญากับพ่อเช่นเดียวกันหนอ เจ้าดวงแด พ่อไปแล้วไม่หวนกลับ ให้ป้าไซนับท่านดูแล ลูกจงอดทนถึงจะโดนรังแก อย่าได้อ่อนแอถึงทุกข์ทรมาน อย่ารำคร่ำครวญนะลูกหนอ ภายหลังจากพ่อถูกสังหาร อย่าให้ท่านป้ายิ่งอุราร้าวราน เพราะน้ำตาหลานที่หลั่งย้อย เพื่อสวรรค์ชั้นที่ชอบจงรับการทดสอบ อย่าท้อถอย จำคำพ่อไว้ อย่าให้เลื่อนลอย สุไหงนาน้อย รับคำสัญญา สุขอกพอ อีกพอใจชื้น เธอค่อยลุกขึ้น แล้วจูบลา ถอยมายืนห่างหลีกทางสุญญนา ควบพาบิดาสู่แดนรบกลบฝัง ด้วยความรักไม่วายเว้นเมาลาฮุเซน ได้เหลียวหลัง เพื่อมองลูกยาสุไหงนาอีกครั้ง เห็นลูกนั้นยังยืนมองอยู่ไกล เห็นลูกสาวผู้เศร้าสร้อยยกมือน้อยๆ โบกไหวๆ โค้งคำนับพ่อ ฉัตรช่อดวงใจ เป็นครั้งสุดท้ายของชีวิตเอย